ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันแนะนำตัวเลยค่ะ เริ่มจากไปเอกก่อนนะคะรับบทเป็นอะไร
ครับ MaiakeThirawat นะครับ รับบทเพลิงนาทีธรครับ
ครับ TarJirayu ครับ รับบทเป็นวินวงศ์สวัสดิ์ครับ
ครับผมฟุกภูสิทธิ์นะครับ รับบทเป็นพายุครับ
ครับบอสวัสุพลนะครับ รับบทเป็นนโมครับ
ครับเชียร์พงศธรวงแก้วครับรับบทเป็นจอบครับ
มากำพลตุลกรโลภะครับรับบทเป็นชาย
ครับออฟเอกลินครับ รับบทเป็นตุลครับ
ยูกิครับรับบทเป็นโต้งครับ ปลื้มครับศิวกรมโนธรรมครับรับบทเป็นนกแพงครับ
ปอนครับธนากรผลอินรับบทเป็นเปิ้ลครับผม
มาที่ตั้งไมเอกก่อน เป็นไงในที่สุดซีรีส์ก็มาถึงวัน on air นะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากครับ จะบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ แบบ
ครับ
คุยกับต้าตั้งแต่เมื่อคืนว่า <laughs> ตื่นเต้นมากเลยมันเร็วมากเลยครับ เพราะว่าตอนแรกตอนที่นับกันว่ามันจะถึงวัน on อะรู้สึกว่ามันยังนานอยู่เลยนะครับพอถึงวันนี้จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆ รอดูตัวเองเหมือนกันครับ
ใช่ ส่วนต้าก็ตื่นเต้นมากครับ ตอนสับนี้ก็ยังตื่นเต้นมากอยู่เลยเหมือนกัน แล้วรู้สึกภูมิใจมากครับที่เห็นตัวเองในซีรีส์เพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของต้าด้วยครับ
อ่ะเรียกได้ว่ากองนี้ก็คือแบบคนดูเยอะมากเป็นไงความวุ่นวายขนาดไหนพี่ออฟเป็นไงสิ
บอกเลยว่าวุ่นวายมากแล้วก็จะขี้เมาทุกคนแล้วก็จะแต่ละคนก็จะแบบมี topic แบบชวนคุยกันตลอด เราแบบแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะด้านเรื่องการทำงานหรือว่าแบบเรื่องทั่วไปเราคุยกันตลอด
ครับ
พี่ฟุกยังไงสิ
อะไรนะครับ
ยังไงกอง
ผมว่าอบอุ่นมากๆ ยิ่งกว่าไมโครเวฟอีก
โอ้โห
ใช่ใช่คือผม
เพราะถ่ายตอนหน้าร้อน
คือด้วยความเป็นผู้ชายเงี้ยครับมันมันก็เลยรู้สึกว่าคุยกันง่ายสบายๆอะไรเงี้ยครับใช่มีอะไรก็แบบคุยแมนๆกันอะไรเงี้ยครับใช่มันเลยทำให้การทำงานมันราบรื่นขึ้นด้วย
อ่ะแต่ว่าเรื่องราวมันก็เป็นแบบว่าเกี่ยวกับว่าความมูอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ละอย่างเขาอันนี้มีแบบคนที่เป็นสายมูกันทุกคนเลยหรือเปล่า
อืมส่วนตัวผมไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับอย่างไม่เอกเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องมูเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องหมอดูอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตรงดีเพราะว่าเพิงนาทีก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกัน
ของต้าก็ตอนแรกไม่ค่อยเชื่อครับ พอได้รับบทเป็นวินก็เลยต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับการดูดวง
อืม
พอไปดูปุ๊บหมอดูทักเอ้อตรงเราเชื่อเลย
โอ้โห ประสบการณ์ตรง
ว่าอะไรคะว่าจะเจอเนื้อคู่เหรอ
หมอดูทักว่าต้นปีเนี่ยครับแฟนคลับจะเพิ่มขึ้น
เอ้ยรอเลย
เจอเนื้อคู่เลย
เนื้อคู่นี้มีอยู่แล้วครับ
อ๋อ เรื่องนี้แบบว่ามันก็จะมีความแบบ อาจจะมีความแบบหลอนๆนิดนึงอะไรเงี้ยมีในกองมีใครเจออะไรเหตุการณ์อะไรบ้างไหม
มีไหมเหมือนพี่บอลมีปะ
ฝั่งนี้มีเจออะไรบ้างไหม
มีมีนิดนึงครับของผมเจอตอนตรงทางสามแพร่งที่เราถ่ายกันตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมี คือเหมือนว่าประมาณว่าผมมาเห็นศาลแต่ส่วนตัวผมไม่ไม่ไม่เคยเจอผีหรอกนะ เห็นศาลแต่เนี้ยก็นึกว่าเป็น prop เพราะว่าจะมีถ่ายตรงศาลกันประมาณนั้น แต่เนี้ยพอพอไปถามทีม prop เขาบอกว่าพี่เพิ่งตั้งอีกวันหนึ่งนะ ก่อนหน้านั้นไม่มีไม่มีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็มีหลอนๆนิดนึงตอนถ่ายในป่านิดนึงครับ
แล้วฝั่งหนูเรามีมีใครเจออะไรบ้างไหม
หลอนๆใช่ไหม
อาจจะยัง
นี่ยังไม่เจอเลยครับ
แล้วอย่างนั้น อี พี หนึ่งนี้เราจะเจออะไรเป้
อี พี หนึ่งเหรอ ก็จริงๆก็จะเจอเพิงนาทีก่อนเลยครับผมใช่ผมว่า อี พี หนึ่งเนี่ยจะเป็น อี พี ที่ปูเรื่องราวมากกว่าให้แบบให้ตอนต่อๆไปอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าจะได้เจอกันอาจจะยังไม่ครบทุกคนนะครับ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นกันต่อไปเรื่อยๆเนาะว่าใครจะมาตอนไหนอะไรเงี้ยครับ
ไงคะต้า spoil หน่อย อี พี หนึ่ง
ก็เป็น อี พี ที่เหมือนกับว่าตัวของวินเองเนี่ยได้เจอกับคุณเพิงเป็นครั้งแรกด้วยอุบัติเหตุด้วยนะครับ <laughs> แต่เรายังไม่บอกว่าแบบไหนให้รอติดตามรอดูดีกว่า
แล้วมันเป็นอุบัติเหตุแบบหวานหรือแบบขม
ปกติครับอุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่รู้กลางๆให้
ใช่ครับใช่
งั้นถามดีกว่าให้นักทุกคนแบบว่า spoil อี พี หนึ่งคนละหนึ่งประโยคนี้เริ่มต้นจากฝั่งนู้นก่อน
อาจจะยากละ
spoil
อ้าวก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะแต่ spoil หน่อยสิคนละหนึ่งประโยค
spoil คนละหนึ่งประโยค คู่เอกเหมาะมาก
เอออ่ะ
ก็ต้องรอชมครับผม
บอกไม่ได้ครับ
ไม่มีใครบอกเลยตอนนี้ ไม่มีใครบอกเลย
เจอผมแน่ครับ
เออ
อ่ะอย่าพูดดีอย่าเพิ่งเอามาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาใช่
เคมีหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวค่ะ
ผมครับ เปิดมาก็แซ่บครับ
เฮ้ยเปิดมาแซ่บเลยเหรอ
จริงวะบอกไม่ได้
ของผมอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็แล้วกันครับ
คิดไม่ออก เพราะว่าควรไปดูเอง
อ๋อ
แล้ววันนี้แฟนคลับก็ได้มาดูด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามีอะไรแต่แน่ๆคือ ผมว่าไม้เอกหล่ออยู่แล้ว ตาน่ารักอยู่แล้ว ดังนั้นแบบ ผมว่าหลายๆคนดูแล้วต้องยิ้มแน่ๆให้กับความบังเอิญเจอกัน
ครับผม
ใช่
อ่ะต้าไม่ค่ะคนละประโยค
ของเมฆเหรอ เกาะเพชรเจ็ดสีครับ
ของต้าวัยเบญจเพส
ฝากซีรีส์หน่อยสิให้ฝาก
ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ จากซีรีส์การโต้กลับของซินแสนะครับ หรือว่า My Secret of Seer The Series นะครับ ก็ on air ทุกวันจันทร์นะครับสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี ครับ
ครับ ก็สามารถรับชม uncut version ได้ทางช่องวิวนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ